วุฒิสวัสดีครับพบพ้อกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องอีสานอินดี้ Channel มื้อนี้วุฒิอีพามาเบิ่งลอบนะครับผมวุฒิใส่ลอบไว้แต่หัวค่ำเนาะวุฒิใส่ไว้อันนึงอีกอันนึงมันขาดเนาะครับผมเดี๋ยวจังมาเบิ่งมาแปลงนำกันเนาะแต่ตอนนี้วุฒิอีเฮ็ดเอาหอกไปลงไปน้ำนะครับเพื่อมีปลานอนอยู่ริมฝั่งเนาะเฮาอีได้แทงเอาเนาะครับผม เอาเอาประกอบเห็นนะครับ ไม้สะเดาผมเห็นมันว่างอยู่นี่แหละผมก็ตัดเอาสั้นๆประมาณนี้เนาะ เหม ไว้แทงปลาครับผมอันนี้ก็เฮ็ดเองบ่งามดอกพอได้แทงอยู่ครับผม ก็ตัดไม้ไว้เรียบร้อยแล้วครับผม เอาพอได้แทงครับผม เอาไปเบิ่งรอบน้ำกันเลยเนาะว่าสิหมานบ่ครับผมไป ครับ เดี๋ยววุฒิพาไปเบิ่งปลานะครับผมใส่ลอบไว้อันนึงเนาะ อีกอันนึงวุฒิใส่ วุฒิเอาขึ้นไปไว้แล้ว มันนั่นตัวอิหยังเขาบุครับผมอันดึงปากลอบวุฒิขาดเนาะ เดี๋ยว วุฒิอีย่างลงไปเบิ่งที่วุฒิใส่ไว้อันนึงเนาะครับผม เดี๋ยว เราถือหอกไปนำครับผม เพื่อเห็นปลาคอนอนอยู่ริมฝั่งนะครับ ฝนตกใหม่ๆนะครับผมผมเอาลอบมาดักไว้เนาะ เพื่อปลาขึ้นนะครับผม ได้ย่าง ลงน้ำแหน่จักหน่อยครับ โอ้คือเลิกแท้ล่ะ เลิกแท้คือเลิกแท้ อู้ปลาแล่น ฝนตกนะครับฝนตกแล้วน้ำมันขึ้นครับตรงที่วุฒิมาใส่เบ็ดเนาะ ตอนที่วุฒิมาใส่เบ็ดตรงนี้ยังบ่ทันได้มีน้ำเนาะครับ วันนี้ฝนตกมาสองสามมื้อนะครับผมน้ำขึ้นไปเทิงนี้เนาะครับผมแล้วปลาก็ขึ้นไปหากินนะครับ เดี๋ยววุฒิก็ดักลอบไว้ตรงนี้แหละครับเอ้าเบิ่งนำกันครับว่าปลาสิเข้าบ่ ปลาเข็ง อืมปลา ปลาดครับผม ปลาแล่น ปลาแล่นเต็มเลยครับผม เอาสิบ่เข้ารอบเราอยู่บ่ครับผม รอบวุดดักไว้ตรงน้ำทางน้ำไหลนะครับ วุดดักทางน้ำไหลไว้เนาะ เอาเอาเอาก็ทรงดินอยู่ครับผมทรงตีน้ำในรอบอยู่ครับ อ๋อ เดี๋ยวผมเสียบหอกไว้ก่อนครับผม เอาเสียบหอกวางถุงปลาไว้ก่อนนะครับ หือ สิบ่เข้าอยู่บ่ครับ เข้าอยู่เข้าอยู่เข้าอยู่ นี่ครับผม ตรงนี้เนาะ ฝนตกน้ำมานะครับผมแล้ว อ่าเป็นทางน้ำนะครับแล้ววุฒิก็เลย กั้นไว้นะครับแล้ววุฒิก็เฮ็ดเอา ลกอัน หญ้าธูปฤาษีเนี่ยครับผมเฮ็ดเป็นทางให้มันเหมือนกับเลียนแบบธรรมชาตินะครับผม เลียนแบบธรรมชาติให้มันเป็นร่องยาวมาแบบนี้ครับเพื่อบ่ให้ปลาตกใจนะครับปลาก็สิได้ล่องไปนำ ทางน้ำเราเลยครับผม เอาทรงดินอยู่ครับผมบ่รู้ว่าอีเข้าหลายปานใดเนาะครับผม เอ้าลุ้นเบิ่งนำกันครับ ปึ๊บ อู้ เข้าอยู่ครับเข้าอยู่ เข้าอยู่ครับผม เข้าอยู่เข้าอยู่ ปลาเข็งครับ มีแต่ปลาเข็งครับผม นี่นะครับผมปลาบืน ปลาขึ้นปลาบืนเนาะ ฝนตกใหม่ๆปลาอีขึ้นไป หากินเนาะครับผมบืนขึ้นไป ที่สูงเนาะครับผมปลาเข็งเอาเอาขออนุญาตเก็บครับผม รอบผมมีสองอันเนาะเดี๋ยวอันนึงวุฒิขึ้นไปใส่เสียกใหม่นะครับผมปาก สงสัยตัวเงินตัวทองเข้าไปกินปลานะครับแล้วกัด เสียกปากเสียกวุดขาดเดี๋ยววุฒิไปซ่อมมาใส่อีกครับ เก็บปลาครับผม จั่งใดล่ะ ถุงปลาคือปากน้อยแท้ ถุงปลาคือปากน้อยแท้ เฮ็ดจั่งใดวะ เอามาผิดอันครับถุงปลา ผมมีปากใหญ่กว่านี้อยู่ ผมรู้ละ ผมต้องสอดอันนี้เข้าไปก่อนเนาะ เพื่ออีให้ปากมันตรงกัน ปึ๊บ บ่ได้ครับผม นี่ได้เก็บเทละตัวนะครับนี่ นี่จับเอาเทละตัว จับเทละตัวได้บ่ วางไว้ก่อนซั่น บ่ได้เอาถังมันนะครับผม เอาถังมาใส่พอดีเลยเนี่ย เทใส่รถ จับเทละตัวก็จับเนาะ เอาออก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 ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ย จับระมัดระวังครับผมจับปลาเค็งนี่ ปักมือเก็บครับ นี่ปักมือนี่ อึ๊บ มาคือบ่ออกตัวนี้ ครับผม มาเนี่ยครับ ใส่ไปที่เก่า น้ำขึ้นมาเลิกแล้วปลาค่ออาจจะขึ้นไปสูงแล้วนะครับผม ซื้อบ่ได้แท่งเนาะปลาค่อ ย่างเลาะเบิ่งจักหน่อยเนาะครับผม น้ำขึ้นสูงนะครับก็อีบ่ได้แทงปลาดอกครับมื้อนี้ ตรงนี้วุฒิก็เฮ็ดไว้ใส่ลอบหั้นล่ะครับผมวุฒิยกยกออกเนาะ เพราะว่าอั่นน้ำมันท่วมครับผม ก็เป็นตามาใส่อยู่ครับนี่ผมเฮ็ดเป็นร่องไว้อย่างดีนี่ ปิดไว้ เดี๋ยววุฒิไปเบิ่งอีกหม้องหนึ่งครับผม เดี๋ยววุฒิพาไปเบิ่งอีกหม้องหนึ่งเดี๋ยว ตอนนี้ไปซ่อมลอบกันครับลอบขาด ฝนตกครับผมสองสามมื้อมานี่ฝนตก แฮงเลยครับ น้ำก็ขึ้นสูงเนี่ย เกือบบูทก็เอาบ่อยู่ครับท่วมฮอดเกิบ ท่วมท่วมฮอดรองเท้าบูทครับ นะครับผม ลอบบูทขาดเนาะ ที่แม่นตัวเงินตัวทองเขามากินปลาขาดเนาะเดี๋ยววุฒิขออนุญาตซ่อมแป๊บนึงเนาะครับผม อันนี้หอกหอกเราบ่ได้บ่ได้บ่ได้ซักปลาเลยครับมื้อนี้ บ่ได้แทงปลาเลย เงียบเลยปลาขึ้นที่สูงหมดครับผม เป็นปลาเข็งของเราอะ ห่อเสียกมาเนาะครับผม เสียกเส้นบักใหญ่ เอ้าปานนั้นแหละมันจั่งบ่ขาดเนาะ เส้นน้อยแล้วมันขาดไวครับ เดี๋ยวมันก็เข้ามากัดอีกมันเข้ามากินปลาอีกครับ ตัวเงินตัวทองนี่ตัวดีเลยครับ เห็นปลาติดแหน่บ่ได้เนาะเข้าโลด คันเราบ่ค่อยได้มาเบิ่งนะครับใส่ไว้แช่ไว้บ่ได้มาเบิ่ง กินปลาซื่อๆบ่ว่าดอก กัดลอบเราร้างหมดครับ อืม เฮ็ดจั่งใดวะ บ่เคยเฮ็ดอีก บ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดจั่งใดเนาะครับนี่ผมก็บ่เคยเฮ็ดแหม ปากมันแหม ไปอีสานตามเชือกเก่าเขาอยู่นี่เนาะ ปากมันไปจั่งใดวะ เอ้าสอดไปตาม เชือกเก่าเขาค้างอยู่เนาะครับ ว่าอีเป็นคือของเขาบ่ เชือกเขาก็ให้มาเส้นน้อย เส้นน้อยแรง อืม เดี๋ยว บรรยากาศมื้อนี้ก็ฟ้าครึ้มๆเนาะครับ ฟ้าครึ้มๆคือฝนที่ตกนี่ล่ะ ลมวีวี ตก ตกซุมื้อ แต่ก็ลมเย็นอยู่ครับ ลมเย็นอยู่ บ่ฮู้ว่าผมสอดถูกบ่เนาะ ผมก็ ถืกอยู่มั้งเนาะ ถืกอยู่ดอก คิดว่า ครับ มันต้องดึงกลับหลัง ดึงกลับหลังบ่ ต้องดึงกลับหลังไว้สิบ่ ฮะ แบบไหน แบบใดที่นี่ รอบก็เป็นรอบซื้อเข้ามานะครับผมบ่ได้เฮ็ดเองดอก ก็ยัง แบบนี้บ่ ได้แล้วครับแบบนี้บ่ แบบนี้ล่ะเนาะ แบบนี้ล่ะแบบเก่ามันน่ะ แม่นแม่นแม่น มัดเลยครับผม อึ๊บมัดตายตัวไปโลดเนาะ ไม่บ่ได้แก้ดอก คือสิบ่ได้แก้หรอกนะครับ มัดแล้ว เสียกนี่ผมซื้อมาไว้อั่นใส่อั่นพังพอนนะครับผม ใส่พังพอนอั่นมากินปลา กินปลาขอนเนาะครับ ก็เลยเสียกเส้นใหญ่เนี่ย ผมก็ซื้อติด ติดไว้ได้โดนแล้วล่ะ แล้วครับผมไปเบิ่งสถานที่ใส่กันเลยครับเดี๋ยวดิพาไปใส่อีกหม่องนึงเนาะปลาเข็งเบินขึ้นคือกันครับฝนตกมาแล้วปลาเข็งเบินขึ้นน้ำร่องน้ำนะครับผมไปพาไปเบิ่งครับ อันที่สอง เราซ่อมรอบมาแล้วก็ มาวางตรงนี้นะครับผม วุฒก็เฮ็ดเป็นทางน้ำนะครับเป็นร่องน้ำน้อยนึงเนาะ วุฒก็พยายามเฮ็ดให้มันเป็นร่อง เวลาปลามาก็ปลาก็ได้มาง่ายๆนะครับผม ไปได้มาง่ายๆก็ได้เข้ารอบเราง่ายๆเนาะ เอาเราติดตามเบิ่งนำกันเลยครับผม ยามมื้อเช้าว่ามันสิเข้าบ่เนาะ ไป ครับผม ยามมื้อเช้าก็มายามเบิ่งรอบเนาะที่ใส่ไว้เมื่อคืนที่มาเบิ่งเมื่อคืนนะครับบ่ฮู้ว่าสิเข้าหลายบ่เนาะครับ เอาเราเบิ่งนำกันนะครับผมตอนนี้ผมเห็น น้ำดิ่นอยู่ในรอบนะครับผม ว่าอีติดหลายปานใดนะครับที่แน่ๆติดอยู่ครับผมแต่บ่ฮู้ว่าอีติดหลายปานใดเนาะ เดี๋ยวผมวางกระคุก่อนครับผม นี่มีปลาอย่างแน่เนาะครับผม เป็นปลาหมอปลาคอเนาะเอาไปเบิ่งนำกันครับผม อู้อู้ปลาเข็งครับผมปลาเข็งปลาเข็งปลาเข็ง ปลาปลาคอมีตัวนึงครับปลาคอมีตัวนึง ปลาเข็งครับอู้เขาหลายครับ เขาหลายครับครับผม เขาหลายครับ ปาด มันมันครับมัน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  ครับผมขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับผม ปาด ใครเนี่ยครับผม ตรงนี้เจ็บหลุดครับ ตรงมัดปากตรงนี้เจ็บหลุดนะครับผมปลาเข็งปลาเข็งปลาหลายโลด้วยครับผมนี่หลายโลเลยครับผม ปลาขึ้นไปทั้งเทิงนี่ครับผมน้ำมาไหมครับน้ำไหม โอ้มัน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 ครับผม อีก อีกอันนึงบ่เข้านะครับผมอันที่ใส่ใส่เมื่อคืนนี่ครับผมที่แปลงรอบใหม่ๆไปใส่นะครับผม ก็เข้าบ่หลายนะครับเข้าสิบกว่าตัวนี่แหละว่าบ่เข้าก็เข้าอยู่แต่ว่าผมบ่ได้ถ่ายเนาะอันนั้น ผมบ่ลืมโทรศัพท์ลงไปนะครับผม พูดลืมโทรศัพท์เอาลงไปนำก็สิบกว่าตัวนี่แหละอีกอันนึงนะครับอันนี้เข้าหลายนะครับผม เอามัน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 ครับผม ครับ สรุป ผลงานของเขานะครับกับปลาเข็งเต็ม ก็สองสามโลได้แหละครับผม เอาครับผมผู้ใดมักคลิปแบบนี้นะครับผมคลิปใส่ลอบปลาแบบนี้นะครับผม วุฒิก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้กับวุฒิน้ำนะครับผมให้กับช่องอีสานอินดี้ Channel น้ำนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ